เดี๋ยวถ่ายรูปไปบ่ ถ่ายรูปไปบ่
ทำไมกาดเขาหล่อจัง
ดูดเรียบร้อยแล้วไหนส่งมาเบิ่งนะ
กลับแล้วเหรอครับนี่ สวัสดีครับพี่ วันไหนจะมาส่งอีก
ดูก่อนว่าจะมาไหมนี่
โอ้
มีค่ารถไหมเท่านั้นแหละนี่
ถึงขั้น ไม่มีโอกาสจะได้มาอีกเหรอ โอ้ยพาอาจารย์กลับบ้านซะแล้ว ไฟ เสื้อผ้า น่าจะส่งอาจารย์นิดนึง มา อันนี้เอาไว้เป็นของที่ระลึกใช่ไหมมานะครับ บอกตรงๆเด้อครับเด้อ
อยู่นี่ตอนนี้อยู่ได้นี่
ไม่มีอ้อมค้อมแล้วงวดหน้างวดวันที่31นี้เด้อนี่ บอกครั้ง สุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะ ไม่ได้เห็นอาจารย์ป้อมที่หลักกิโลอีก ไม่แน่อาจจะได้มาเนาะ จะได้มาจะได้มาจะได้มา
อาจจะมาอยู่เพราะว่าบางทีแกอาจจะมาเองหรือยังไงต้องรอดู
เนี่ยแต่อันนี้พี่ต้องไปส่งก่อนใช่ไหม
ก็ไปส่งบ้านก่อน
พี่ คุณกระชานต้องไปส่งก่อนเพราะว่า
แกอาจจะมา
พี่เป็นคนรับผิดชอบแกมาเนาะ
เผื่อบางทีแกอาจจะมาเองหรือยังไงก็ต้องว่ากันทีนึง
ก็อยู่ที่แกเนาะ
ครับ
อยู่ที่แกอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะกินข้าวจ้าด้วยเต้จ้าเบิ้ลซ้ำเบิ้ลซ้ำจ้าเนี่ย
เก็บเสื้อผ้าครับกินแล้วครับ แก้ข่าวนิดนึงกับอาจารย์ปา เอ้ยหมอปลา <laughs> อาจารย์ปา
ครับ
ครับคือ พี่ มีช่องอยู่แล้วใช่ไหมครับมีช่องมีอะไรเอาลองอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการที่เป็นไปเป็นมาของหน้าตาคล้ายๆหมอปลานิดนึง
มี ครับ มีครับ อ๋อก็ มีคนมาเนาะมีคนมาทักก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกครับเพราะว่าก็ยังปล่อยผมยาวปกติ
อืม ครับ อืมอืมอืม
มีคนมาทักนู่นนี่นั่นก็ เลยลองเขาบอกให้ลองดู
เออ
ลองโกนดูลองแบบ เลียนแบบ พี่หมอปลาตัวจริงเลยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ลองทำดูก็ออกมาตามที่เห็นนะครับ
น่ะเนาะคล้ายมากถ้าแบบว่า
ครับผม ครับผม
คนมองมันผ่านเนี่ย
ครับ
ยังไงก็ใช่เลยยังไงก็ใช่เลย
ใช่ไหม ครับครับผมครับ
ยังไงก็ใช่เลยแต่ก็เอ้า
ครับ
แล้วก็ขอแก้ข่าวนิดนึงนะครับที่ลงไปก็เป็นคอนเทนต์เนาะพี่เนาะ
ครับผมครับ
เป็นคอนเทนต์ก็คือทุกอย่างมันก็มีการ cover กันได้เนาะ
ครับผมครับ
มันก็เป็นทุกอย่างขนาดนายกเขาก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
เราทำได้ทุกอย่างเพราะหน้าตาเราไปทางแกอยู่แล้วเนาะ
ครับก็บอกอยู่ว่าเป็นหมอปลาอีสานอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจริงครับผมเป็นก๊อปปี้ครับผมครับ
นะครับหมอปลาอีสานครับ นะขอบคุณครับขอบ คุณพี่ก๊อปปี้ของหมอปลาเนาะเชิญครับตามสบายครับ
ครับ ครับ
นี่กลุ่มพี่ๆจะไปส่งอาจารย์ผมวันไหนกันนี่
วันนี้แหละครับ
<laughs> วันนี้เลยเนาะ
บ่าย
วันนี้บ่ายวันนี้บ่าย
ไกลระยะทางเกือบ300 โล
โอ้โห
จากนี้ไปก็100 กว่าโลจากนี้ไปจากน้ำอีกสารคามอีก100 โล2 ไปกลับประมาณ4
อืม
3หน่อยๆ
ครับครับครับนะนี่ทีม พี่ใหญ่เรากำลังจะพาอาจารย์เรากลับบ้านแล้ว เราไปกินข้าวกัน นะครับก็เป็น สัมภาษณ์บทสัมภาษณ์ของหมอปลาอีสานเนาะชื่อช่องเขา
พอสองข้าพอไหมเอาอีกข้างหนึ่ง ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้นะครับวันนี้ FC จะได้เห็นอาจารย์ป้อมเป็นวันสุดท้ายนะครับเด้อ จะกลับแล้วใครอยากถ่ายรูปร่วมก็รีบถ่ายเลยครับเด้อจะไม่ได้มานะนี่
ไปแล้วค่ะสองข้าค่ะโอเคค่ะ
อ่ะ ปึ๊บหนึ่งสองตัว งู
อ๋อ
พญานาค
จ้าจ้าอ๋อ
ปว กเป็นรูปหัวพญานาคประมาณนั้นนะ
งวดที่แล้วหนูเจอแก ไม่ใช่แบบว่าแกลงเฟซไง
อืม
370นะหนูก็เลยกลับแต่หนูว่าซื้อแล้วไง 370ซื้อกลับกันแต่หนูก็ได้หนูว่าถ้าหนูมีโชควันนี้นะหนูจะมา
นะ
ซื้อพวงมาลัยมาถวายแต่หนูก็ได้จริงๆ
ครับ ได้จริงๆได้จริง
ได้เยอะเพราะว่าหนูไม่เคยซื้อเยอะไง ซื้อหลายบาทหลายบาทแต่หนูไม่เคย
หลายบาทหลายบาทแสนกว่าบาทเองเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อ
ไม่ถึงแค่หลักหมื่นเพราะว่าหนูซื้อหวยไม่เยอะซื้อหวยไม่เยอะ
เฮ้อ แค่หลักหมื่นแล้วครับโอ้โหแค่หลักหมื่น
เพราะว่าหนูซื้อหวยแค่20-30 บาทเองหนูไม่ซื้อเยอะ
9,099,999 บาทขาดอีกบาทหนึ่งจะแสน
งวดนี้ถ้าได้เยอะๆจะมาอีกนะคะบ้านหนูอยู่ไม่ไกลจากนี่ค่ะอยู่อำเภอท่าตูมค่ะ
ครับ นั่น นั่นเห็นไหม ขอให้โชคดีขอให้โชคดีครับผู้นี่เตรียมไหมนะครับนี่หัวหมู หัวหมูก็เตรียมมา อาจารย์ป้อมจะกลับวันนี้นะครับอาจารย์ป้อมจะกลับบ้านวันนี้หลังจากที่มาให้สีสันกับบ้าน สถาน หลักกิโลของเรานะ3 วัน แต่ก็ไม่แน่แกอาจจะกลับมาเองนะครับเพราะตอนนี้คือทาง คนกับช้างนะครับแล้วก็พี่ สมุทรเนาะแกได้พามาก็ต้องพากลับ ระยะทางไกลหน่อย
บ้านอยู่ที่ไหน
สารคามครับสารคาม กลับวันนี้นะครับกลับวันนี้กลับวันนี้
โชคดีนะคะโชคดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ยังจะอยู่กับต้อนรับ FC อยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง ก็จะได้ไม่เจอหน้าอัน ดวงดีอย่างนี้อีกแล้ว บิว จะกลับบ้านนะครับบอกได้บอก FC หน่อยดิ กลับบ้าน ไปสารคาม มาอีกไหม มานี่อีกไหมมานี่อีกไหม ไม่มา อุ้ย ไม่มาด้วย ไปแล้วไปเลย โอ้ไม่ คิดถึงไหม คิดถึงศาลตาเซไหม คิดถึง น่ะคิดถึง จะเดินมานี่ไหมมาไหม โทรศัพท์ bye bye โอ้ bye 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 เลย นะก็ขาดสีสันไปอีกสักพักเดี๋ยวก็ใกล้คงจะมาแล้วครับน่าจะใกล้วันนั่นแหละวันที่28 29แกก็น่าจะมาอีกเนาะ ขาดสีสันไปช่วงหนึ่งเอ้า ไม่เป็นไรเก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยเมื่อสักครู่แล้วก็ เราก็ไปสัมภาษณ์นะครับกับ หมอปลาอีสานแล้วเนาะก็เป็นคอนเทนต์นะครับเป็นคอนเทนต์แล้วก็ไม่มีครับไม่มีปัญหาเพราะว่า หมอปลานะมากับช่อง ทีวีสุรินทร์ ช่องสุรินทร์ทีวีนะครับแล้วก็ช่องพี่ใหญ่เขาที่เขามาทำ ก่อตั้งศาลอันใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับเขาก็เลยพามาทำคอนเทนต์เนาะ มาด้วยกันนะครับไม่มีปัญหาครับเรื่องอะไรจะมาทุบทรงทุบศาลอะไรไม่มีครับไม่มีเป็นคอนเทนต์ของพวกพี่ๆเขาเราก็ได้ คลิปนั้นมาเหมือนกัน ฮะเขียนนิโมคุยสาวป่ะ โอ้ นาฬิกาเสีย นาฬิกาดูดิ โอ้เอ้ย ต้องไปเปลี่ยนถ่านใหม่ถ่านหมด
ตั้งพันกว่าใช้ไม่ถึงอาทิตย์เลย
ถ่านหมดถ่านหมด ถ่านหมดซะแล้ว เอาเน้นเลขอีกทีเลขออกอะไร3เอาฟังกันให้ชัด9เอา เน้น2เอาละครับงวดนี้ใบมาแล้ว อาจารย์ใบจริง เอา เลข2ตัวนะครับเด้อ8 3เอา8 3 8 3ล่างนะครับล่างกลับไปกลับมาด้วยเลข2ตัว เอานะครับ bye bye เอา bye bye สิหน่อยดิโอเค bye bye กลับแล้วเด้อครับเด้อ กลับ มากลับก็กลับ โอเคขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ